สวัสดีค่ะอาจารย์แหล่สวัสดีค่ะ FC ให้ตามโค้งสุดท้ายว่าซั่น
ครับ
สวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องโอ้ยหมดหลายไปหน่อย
หลายมันอยู่ไกลเฮาบ่
มายืนทิดหมอง
อืม
หมดใจของโทรศัพท์หวานหลาย
เออ เป็นไงครับโค้งสุดท้ายเรา
พี่น้องเลื่อมไปเนาะพี่น้องแอดเองย่านพี่น้องเลื่อมกันเลย
เออ
แอดเองปล่อยแนวทางชุดนี้ไปตั้งแต่วันที่3กรกฎาคม พี่น้องย่านพี่น้องลืมมาย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่ารู้สึกกระแสมาจะดังแล้ว
ตัวไหนอาจารย์แหละ
307
โอ้โห
ผู้ใดบ่ซื้อตอนนี้คำเก่าพี่น้องบ่ซื้อบ่ได้เงิน
อ่า
อาจารย์แหล่ปล่อยแต่วันที่3 กรกฎาค
แม่นปล่อยไปตั้งแต่วันที่3
คือ
มอยากเบิ่ง
ภูมิพญานาคจะให้กี่งวดครับอาจารย์แหล่ครับ
ถ้าผู้ใดจุดพลุแตกเพิ่นจะให้10งวด
10 งวด
ภาษาจุดพลุในความฝันนะพี่น้องเนาะ
อืม
ฝันภาษาจุดพลุเพราะไงเนี่ยเราใส่เสื้อบักกะแลง
อืม
เราใส่เสื้อบักกะแลงแล้วว่าผู้บอกไปจุดพลุในไปให้กันแล้วว่า ภาษาจุดพลุผู้ใดสิจุดบ่แตกเรียกว่านั่นนี่ บ้ามันมีอยู่ดีแล้วว่ามันมีคนจุดบ่แตกอยู่ถ้าแตกแล้วให้เสียง10งวดแล้วว่า
อืม
ไปจุดเลยด้วยความฝันพี่น้องจุดแตกต่ำโดดมื้อเช้ามื้อคืนนี่จุดอีกได้พี่น้อง
เออฝัน
มื้อแม่น พอสิแจ้งก็ พาเขาเป็นแม่บ้านไปตลาดน่ะ ฝันอีกละ นี่แหละจุดพลุนี่แหละเขาบ่ได้จุดบั้งไฟคือบ้านเฮา เขาบ่ได้จุดบั้งไฟจุดบั้งหยังนะพี่น้องเขามักเสียงประทัดมักเสียงพลุ
อืม
เพิ่นว่าแนวนี้
อืม
เพราะว่าตอนแรกกันในความฝันนั่นไปยืนเบิ่งเขาเจ้าน่ะเอาคือบ่พากันจุดบั้งไฟ ก่อนที่เขานั่นปกตินะสามบ้านเฮามันจะดำน้ำจะหยังเขาจะจุดบั้งไฟจุดหยังกันนะ
ครับ
เขาบ่นิยมอยู่นี่แล้วนะอยู่นี่เขานิยมคือประทัดหนึ่ง พลุไปเป็นประทัดหนึ่งพลุหนึ่งสินะ เขามักนิยมเขามักกันแนวนี้แล้วล่ะ ฝันเมื่อคืนเนี่ย เพราะฉะนั้นจุดพูดแต่ต่ำฟ้อนพี่น้องฟ้อนหลาย
อืม
ดีใจว่าเจ้าของจุดแตก
อ่า
ในเมื่อคืนนี่เด้แต่บ่แม่นแอดเอะบ่แม่นเจ้าของตีจุดนะเพราะเจ้าของเนี่ยไปยืนเบิ่งว่าประเภทนี้นี่มันคือต่างบ้านต่างเมืองเขาแท้บ้านอื่นเมืองนอนเขาก็จะจุดบั้งไฟ
ครับ อืม
แต่ว่านี่เสียงประทัดดังเท่าไหร่แห่งจะดี
อืม
แปลกเลยพี่น้อง
คือจะให้10 งวด
แม่น
เข้ามาแล้วลวกหนึ่งงวดเหลือเก้า
แม่น ลักษณะการให้โชคของเพิ่นนี่ปีกายนี่มันจะเริ่มต้นมาจาก14ไปบอกอยู่เชียงราย
อ่า
14นะผู้เฒ่าไปฮอดเชียงรายไปเลยพี่น้องนำไปบอก เลข14ออกมา14โคโล วันนี้บอกมาตั้งแต่ตอนงวดแล้วตั้งแต่วันที่3กรกฎาคม ให้พี่น้องผู้ใดไปหาบ่ได้เพิ่น บ่ซื้อตัวนี้ บ่แม่นขี้แขวได้พี่น้องเบิ่งปากเลย
อืม
307ตัดเลนเอา
เออ เป็นเลขฝัน
แม่นเรียกผู้มาบอก
บ่ท่านฝันอีกบ่
คือต่องวดเลยใช่ไหมอาจารย์แหล่ได้ตั้งแต่ต้นงวดเลยครับ
จังซั่นล่ะ เพิ่นมาเพิ่นลักษณะหวยออกปุ๊บมาปั๊บ
โอ้
มือเอามาเกิน2 มื้อหรือ3 มื้อนี่ได้เลขละ
โอ
อยู่นี่เด้ที่บ้านผมนี่
้ อืม
เป็นพุ่มด้วยนี่มันเป็นสางเก่า
อืม
สางแต่ สมัยใดแต่แม่บ้านผมยังเด็กน้อยๆพุ่นล่ะ
อืม
เอาง่ายๆว่า ง่ายขึ้นมาก็เห็นสางตัวนี้แล้ว
ครับ
บัดนี้เจ้าของก็จะเฮ็ดลงรถ
อืม
ก็เรียกว่าถ้าไปสร้างความสร้างน่ะมันถ้าเขาสร้างบ้านหรือสร้างลงรถสร้างอย่างนี้ความสร้างนี่มันบ่ดี แอดเองก็เลยตัดสินใจปิด ไว้เพิ่นมาขึ้นอยู่ข้างบ้าน
จอมปลวก
แม่นจอมปลวกบอกใหญ่เฉลยเลย
โอ
ขึ้นอยู่ข้างมาปิดสร้างขึ้นปลวก
้
แนวทางบัดนี้เข้ามาเรื่อยๆอยู่พี่น้องเข้า มาดูแต่ว่าบ่แม่นคนสิไปซื้อหลาย
อ่า
บ่แม่นคนสิไปซื้อเอาหวังรวยขนาดนั้น ซื้อเพราะได้ ฟังมันสินะไม่บางก็ได้
โอ
สำหรับ้ผมเองถ้าได้บอกแล้วพี่น้องบ่ซื้อบ่ได้ ถ้าซื้อแล้วบ่ออก ถ้าบอกก็คือบ่ต้องซื้อ
อาจารย์แหล่ฝันแค่เดียวบ่
อักเอาเลยแม่นครับฟันเท่าเดียว
บ่ฝันอีกเลย
บ่
ฝันเมื่อคืนนี้
พี่น้องบ่
มัก
แต่ว่าไม่มีตัวเลข
307ตัดเลนเอาแต่ว่าพี่น้อง ซื้อ30บ่ได้ถ้าผู้ใดโอ้ยมันเป็นเลขตัวเก่าดอกแอด ซื้อ13
เอาวงกลมตรงมากนะเอาแดงเนาะเอาสีแดงมาวงเนาะ
โอ้ 13เหรอครับ
ตัวเน้นซ่ามือนี้โค้งสุดท้าย
แม่น
อืม
เน้นตัวใดเน้น3 ตัวนี้แหละครับพี่น้อง
วงกลมไปเลย
เน้น3ตัวนี้พี่น้องไปตายเลยเอา
สองตัวน้ำแน่
2ตัวกับ 30พี่น้องซื้อได้บ่
ปู
อืม
พี่น้องจะมักมั้ยบ่นะ
อืม
37นี่3ตัว
ทุกตัวเลยนะตัว
แม่แน่ตัดเหรียญเนาะ
จานแหล่เนาะ เออ
ตัดเหรียญมันก็ต้องมาออกมาลักษณะนี้นะพี่น้องถ้าตัดเหรียญเด้
เออ
นี่มันจะออกมาลักษณะแนวนี้
โอ้
ถ้าตัดเล่นมันจะเป็นแนวนี้
ครับ
เอาอะไรไปทีละกล่องพี่น้อง
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
307 30 07 37 13เพิ่นเน้น30กับ37กับ 307
แล้ว 13นะครับมาจากไหน
13ถ้าผู้ใดซื้อ30ว่าถ้าผู้ใดว่ามันออกไปแล้ว30มันออกไปแล้วงวดบางหัน ก็ซื้อขึ้นหรือซื้อลงเอาซื้อ31ไม่ใช่จ้ะ31ถามว่า
อืม
เพิ่นย่านว่าอันบ่มักเนาะ
แม่นยันบ่มัก ยันว่าคนบ่มัก
31ก็คืออยู่เด้
แม่น คือนั้นแต่น้ำผู้มักพี่น้อง
3113เนี่ยเนาะจานแหล่เนาะ
แม่น ชุดนี้ 2-3 มื้อหลังหวยออก จุดธูปขึ้นฝันเลยพี่น้องอยู่นี่เด้
อืม
หาจุดธูปขึ้นฝันเลยหมู่บ้านนี่เลี้ยงกล้วยเราพี่น้อง อยู่นี่ เลี้ยงแนวอื่นนี่ เห็นผลทันทีครับบ่ป่วยกับไข่ บ่ไข่กับป่วย
โอ้
ถ้าเลี้ยง ปลาเลี้ยงเอาง่ายว่าสิ่งมีชีวิตอ่ะ
ของเขา
แม่น ต้องผลไม้อย่างเดียว
ผลไม้อะไรก็ได้อย่างนี้แหละครับอาจารย์แหล่
แม่นครับอย่างหนึ่งสองอย่างว่าแต่ละได้ผลไม้
ทุกวันพระ
ทุกวันพระ
โอ้เป็นภูมิอะไรครับผม
เป็นพุ่มคล้ายๆสิว่า มันเป็นจังซี่พี่น้อง ที่ติดโตพม่าเด้เขาว่าเป็นพญานาค
เออ เออ เขาว่า
แม่น แต่ว่าสัมผัสเห็นทุกอย่างสิเป็นงูเด้พี่น้อง
อืม
บ่แม่นพญานาคเด้
อืม
เป็นงูใหญ่ดำ
ครับ
งูดำเลยล่ะ
โอ้
ก่อนจะออกผมก็สิได้ซื้อแหล่นี่ก็
อืม
แม่ฝันเห็นงูดำเด้
โอ้
ออกมาได้ต่างซื้อแหล่กันเลย
อืม
<laughs>
อืมสีมีสีมาที่ไป
แม่นมีที่มาซื้อนี่มีที่มาได้พี่น้อง
ครับ ก็คือ ภูมิปู่เนี่ย
แม่น
จะให้10งวด
แม่น
เข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมาแล้วอาจารย์แหล่เนาะ
แม่น แม่นครับ
ครับก็เหลืออยู่9งวด
แม่น
9งวดนี่จะเป็น9งวดติดหรือว่าเว้นช่วงเว้น
มันก็ต้องมีเว้นอยู่หั่นล่ะพี่น้อง
ยังไงครับ
มันต้องมีเว้นนี่กัน
อ๋อ ไม่การันตีว่าต้องติดกันใช่ไหมครับ
แม่นบ่การันตีว่าต้อง10 งวดติดจังซี่นะ
อ่า ครับเพื่อความชัดเจนให้ FC นะครับผม
บ่แม่นว่าเขางวดนี้แล้วงวดหน้าหลุดเด้ยใช่ว่าสิว่า10งวดบ่แม่นพี่น้องมัน
อ่า
ในระยะเขาเอาง่ายๆเพิ่นให้อยู่10งวดพี่น้องแต่ว่าอาจจะเว้นงวดจังซี่นะหรือว่าถ้าเฮาบารมีดีเฮาเฮ็ดบุญหลาย
อ่า
เว้าขึ้นมาซื่อพี่น้องตีไปถือตัวถือเลยเด้
อืม
ถ้าคนสร้างบุญน่ะ
ก็คือว่า10งวดนี้อาจจะเป็นงวดเว้นงวดอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์แหล่
แม่น แม่น
หรือไม่ก็อาจจะติดกันแต่ตัวเลขก็มีไม่หลายตัวนะครับเนาะ
แม่น บ่ครับตัวเดียวสองตัวอยู่เท่านี้
ครับ ย้ำอีกสักรอบครับตัวไหนครับที่เน้นเป็นพิเศษครับผม
307ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงิน
3 โอ
พี่น้อง้
307ตัดเล่นเอา
แม่น ตัดเลยครับ
แล้วก็ส่วนใครไม่ชอบ
30
307 30
ถ้าผู้ใดบ่มัก30 07นี่มันมาแน่นอนล่ะพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มัก30เอา31
อ่า อืม
บ่07กับ37ให้พี่น้องพิจารณาดีๆ
ครับเป็นแนวทางเนาะอาจารย์แหล่เป็นเลขความฝัน
แม่นครับ ย้ำว่าเป็นแนวทาง
นะครับ ถูกมาแล้ว1งวดติด
หลายคนว่าเบิ่งโอ้ยคือส่งขี้แขวแต่อาจารย์แหล่เนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปเถอะพี่น้องเฮาอย่าไปซีเรียสนะมัน
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้าจะเบิ่งคักๆไปลงทุนเป็นหลายๆล้านโอ้ย บ่ออกมาผม เสียใจนำ
เป็น
มันมีความรู้สึกเลยพี่น้อง เสี่ยงโชคอะใช้วิจารณญาณ
เป็นแนวทาง ครับ
ในการเสี่ยงโชค เด้อพี่น้อง
ครับผม
จะหาโชคหาหมานหาหลำหารวยกลับมาสร้างบุญนำกันครับพี่น้อง
ครับคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่อุดร
แม่น
ครับผม เอาเป็นแนวทางนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับขอบคุณจารย์แหล่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ แนวทาง